เส้นทางนี้คือเส้นทางหลวงหมายเลข 375 มีจุดเริ่มต้นจากตำบลลำลูกบัวไปจนถึงถนนทางหลวงหมายเลข 346 ถนนเส้นนี้อยู่ภายใต้กรอบวงเงินงบประมาณ 350 ล้านบาท ปี 2564 ระยะทาง 7.2 กิโลเมตร บริษัทป.พัฒนารุ่งโรจน์ก่อสร้างจำกัด หนึ่งใน2บริษัทของนายประวีณจันทร์คล้ายหรือกำนันนก ชนะการประมูลด้วยวิธี e-bidding ในวงเงิน 240 ล้านบาท ลดลงจากราคากลางกว่า 100 ล้านบาท พนักงานของบริษัทป.พัฒนารุ่งโรจน์ก่อสร้างจำกัดกำลังเร่งก่อสร้างโครงการถนนสายนี้ เนื่องจากเลยระยะเวลาสิ้นสุดสัญญาโครงการเมื่อวันที่ 27 สิงหาคมที่ผ่านมา หลังจากเริ่มต้นสัญญาก่อสร้างเมื่อต้นเดือนกันยายนปี 2564 ปัจจุบันเลยระยะเวลากำหนดสิ้นสุดสัญญามาแล้ว 15 วัน จึงต้องเสียค่าปรับวันละ 600,000 บาท โครงการนี้เป็นหนึ่งในโครงการก่อสร้างถนนที่มีวงเงินมากที่สุดเกินกว่า 200 ล้านบาท และเป็นหนึ่งในโครงการที่มีรายงานว่ากรมสอบสวนคดีพิเศษกำลังรวบรวมข้อมูลเพื่อตรวจสอบว่ามีความผิดปกติหรือไม่ โครงการนี้เริ่มตั้งแต่วันประกาศยื่นซองประมูล มี 32 บริษัทเข้าซื้อซองเพื่อจะเข้าร่วมแข่งขันราคาด้วยวิธีการจัดซื้อจัดจ้างแบบอิเล็กทรอนิกส์หรือ e-bidding แต่เมื่อถึงขั้นตอนการยื่นซองประกวดราคากลับมีรายชื่อผู้ยื่นเอกสารเพียง 3 รายเท่านั้น และบริษัทที่ชนะการประมูลคือบริษัทป.พัฒนารุ่งโรจน์ก่อสร้างจำกัด ซึ่งกำนันนกนั่งเป็นกรรมการบริหาร ชนะการประกวดราคาไปที่ 240 ล้านบาท หรือต่ำกว่าราคากลาง 110 ล้านบาท นอกจากการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่ DSI เรื่องการหัวประมูลหรือไม่ คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติภาค 7 เตรียมเข้าร่วมตรวจสอบควบคู่ไปด้วย ขณะนี้อยู่ระหว่างการรวบรวมข้อมูลย้อนหลังของบริษัทที่ร่วมประมูลโครงการต่างๆ ที่ชนะการประกวดราคาต่างกันเล็กน้อย หรือโครงการจัดซื้อจัดจ้างที่มีราคาวงเงินงบประมาณไม่เกิน 500,000 บาท จำนวน 1,547 โครงการที่กำนันนกได้งานจัดซื้อจัดจ้าง
ถ้าเป็นกลุ่มบริษัทที่เขาเกี่ยวข้องกันเนี่ยนะ เวลาเขาทำอะไรเนี่ยเขาจะแบ่งปันกัน หรือ ในการเสนอราคาต่อหน่วยงานเขาก็จะไปด้วยกันนั่นแหละจะเดินทางไปด้วยกัน ดังนั้นเองเนี่ยกลุ่มบริษัทเนี่ยก็จะผลัดเปลี่ยนหน้าตากันเล็กน้อยนะจะเป็นกลุ่มเดิมๆถ้ามีหลักอยู่ 3-4 บริษัท ก็จะมีอยู่ 3-4 บริษัท ซึ่งเป็นกลุ่มก้อนเนี่ยซึ่งมันก็พอจะประเมินได้ว่าในกลุ่มพวกนี้เนี่ย มีโอกาสที่จะมีการตกลงกันเพื่อสมยอมราคากัน
ThaiPBS ตรวจสอบข้อมูลจากกรมพัฒนาธุรกิจการค้าและข้อมูลจากสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัลพบว่าระหว่างปีงบประมาณ 2558 จนถึงปีงบประมาณ 2566 เพียงแค่เดือนพฤศจิกายน 2565 สองบริษัทของนายประวีณจันทร์คล้ายหรือกำนันนก คือบริษัทป.พัฒนารุ่งโรจน์ก่อสร้างจำกัด และบริษัทป.ระวีกนกก่อสร้างจำกัด ได้งานก่อสร้างของรัฐไปทั้งหมด 1,547 โครงการ มูลค่ารวมกว่า 6,976 ล้านบาท มากที่สุดคือกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น 1,209 โครงการ กรมทางหลวงชนบท 153 โครงการ กรมทางหลวง 110 โครงการ กรมการปกครอง 71 โครงการ นอกจากนั้น บริษัทของนายประวีณยังได้โครงการจากหน่วยงานอื่นๆ เช่นกองทัพอากาศ 2 โครงการ สำนักงานคณะกรรมการอุดมศึกษา 1 โครงการ และสำนักงานตำรวจแห่งชาติ คือโรงเรียนนายร้อยตำรวจสามพรานอีก 1 โครงการ อิทธิพลเอี่ยมเชย ThaiPBS รายงาน